อ่าไอโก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 
อุโมงค์โพน้ำมัน
ไป
ปอกรปอกรปกรปกรป
ไหนๆก็จะไหนๆละเอาฮอระเบิดใส่มันเลยไป
เฮ้ยแต่วันนี้ไอจุกไอจุกไอจุกทำผลงานดีนะไอจุกช่วยเพื่อนเยอะนะเออเนี่ยไอจุกอะ
ตรงรางรถไฟอยู่ตรงรางรถไฟ
ไม่เป่าป้าโป่งไปไหนวะเสียงหายไปเลย
ไอ้คอมช่วยได้ยัง
ใจแล้วดิ
อยู่ไอ้สัตว์กูอยู่ไอ้เหี้ยอยู่
อยู่
อยู่อยู่อยู่
ไอ้เหี้ย
ถอดใจแล้วโดนโดนอุ้มทีเดียวถอดใจแล้ว
มันไปทางนคร
เฉยไอ้สัตว์ไม่ได้เป็นไรเหี้ย
ฟาเต้นั่นแหละฟาเต้นั่นแหละขับมาเลย
โอเคโอเค
ไอ้เธอเธอเธอหน้ามีหน้ามีหน้ามีเธอเธออ๋อ
ใช่ใช่ใช่มันอยู่ตรงสะพานเหล็กมันจะเจอกันตรงสะพานเหล็กเนี่ยเนี่ยจะถึงสะพานเหล็กแล้ว
กูอยู่ข้างกูเพื่อนร้านเสื้อผ้าละ
โอ ที อาร์ คือที่ไหนวะไอจุก
รีบมารีบมามันอยู่สะพานเหล็กเก็บยาเก่าเนี่ย
สะพานเหล็กคือที่ไหนวะ
หันหัวไปฟาเต้หันหัวไปฟาเต้
โอเคโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
จะถึงจะถึงหายเนื้อเก่าแล้ว
อะไรแถวหน้าบ้านมันอ่ะตำรวจไล่อยู่เยอะเลยอ่ะกูเจอกูเจอ
ปอปอปอผมกำลังไปช่วย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เป๊ปเจอนั่นเป๊ป
กูกูเจอเคส
ปิงไม่สัตว์
แถวหน้าบ้านมันนะเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยไล่เคสนี้ก่อน
ใช่อ่ะ
ฟาเต้แล้ว
โดดเลือดมึงหมดตัวเลยเหรอ
สะพานสะพาน
ครับไม่มีครับไม่มีศพครับผมผมผมเป็นอีโม
โอเคโอเคไม่มีศพครับไม่มีศพครับไม่มีศพ
ไม่ไม่ผมผมไม่ได้ครับผมติดอีโมครับ
รถจมผัว
ขึ้นขวาไปแล้วพี่
เช็คอินเช็คอินไอจุกกูเช็คอิน
รถรถเจ๊เหรอ
ไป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 
ทิ้งสวย
เอ็ม เจ
เอ็ม เจดำลายขาวพี่ไหน
เปลี่ยนเมาส์ก่อน
มันอยู่หน้านั้นน่ะ
ไอชนรถหน้าบ้านมัน เนี่ยลงมาแล้ว
อยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วล่าสุด
ปาร์คลี่ เอฟ เอ็ม เจ สีดำโดนเพื่อนบัมอยู่
โอเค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 สวย report สวย
หน้าบ้านมาหน้าบ้านมา
เดี๋ยวผมไปชนหน้าบ้านให้ครับ
มันมัน
หน้าบ้านมันหน้าบ้านมันหน้าบ้านมันเจ็ดบาท
พังแล้วเฮ้ยอย่าให้มันเข้าบ้านนะไอ้เหี้ยสวยกูยิงเฮ้ย
ใครมารับตรงแคมป์หมอเก่าหน่อยร้านเสื้อผ้า
ผมชนผมชนผมชนมาแล้วผมชนมาแล้ว
ไป
โอ้แต่มันเข้าบ้านได้ว่ะเยอะมันเข้าบ้านได้ว่ะมันเข้าบ้านได้ว่ะ
มันมาเข้าบ้านมาเข้าบ้าน
โอ้ยเชื่อแม่งผมชนไปทีมแกแม่งเกือบพังแล้ว
ถึงกูไม่หยุดตอนเราอย่างโง่
ไอ้เธอไปเธอไปเราหลังบ้านไอ้เธอไปเราหลังบ้านหลังบ้าน
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยจุกเลยโคตรดีไอ้สัส
เออหลังบ้านหลังบ้านจะออกหลังบ้านพวกเย็นอ่ะชอบออกหลังบ้านรอยิงเลยมึงรอยิงมันตอนเหินไปเลย
อยู่หน้าคุกเยอะมากพี่ผมบัมแล้วพี่
เฮ้ยตอนตอนเราเปิดเคอร์ฟิวบ้านมันแล้วนะ
เฮ้ยดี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 ให้มันเปลืองของดีดีโง่โง่
ผมบัมอยู่บัมอยู่บัมสองร้อยหลอก
ไม่เอา
สวยสวยสวย
ไม่
ไม่ใช่คันนี้
โชคสวย
ไม่จบไม่จบไม่จบ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่เพื่อนมันนี่แหละไอ้คันนี้
พี่พี่พี่กันมันโดดออกหลังออกกันมันโดดออกข้างบ้าน
โลชินโลดักหลังอยู่ไม่ต้องห่วง
มันมีมันมีกบอยู่นะพี่เห็นป่ะกบดำอ่ะเห็นป่ะ
รถไปรอดแล้ว
รถจะพังว่ะ
พี่แม่คันนี้ได้พี่แม่หลังพี่แม่ที่แปด
รถกูไม่เท่เหรอ
พี่แม่ขึ้นมาเร็วพี่รถพี่หลุดอ่ะพี่แม่
มาช่วย
มาแล้วมันเริ่มกลับมา
พี่โดนโดนหน้าบ้านสปาร์คลีพี่
แปด
โห้ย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 ซับมา
ครับขอบคุณนะคะ
ไม่ได้อ่านชื่อใครไปอย่างดับเบิลนะครับสี่ปีแล้วโอ้ยอยู่แข่งกันลุกตึงไปเลยไอ้จุก
มากน้อยมากน้อยมาก
ไม่ได้
หรือเรา
มันกี่คน
มาแล้วนะไม่
ไม่เยอะไม่เยอะบ้านมันไม่เยอะ
เฮ้ยพวกมึงฟังเคสห่อเลยบ้านสปาร์คลี่มาดิดเดียวมันได้สองห่อเรา
ไปขวาขวาขวาเธอขวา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 
ตรงตรงมาทางบ้านฟาเตสฟาเตส
โอเคโอเคโอเค
ตำรวจตำรวจช่วยไม่หรอ
ตำรวจอยู่
ตำรวจอยู่ เอฟ เจ ไปหนึ่งห่อ
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยครับเดี๋ยวช่วยครับเดี๋ยวช่วยครับ
เขาไปทางเลเบลอยู่ตรงสนามบิน
ช่วยครับตำรวจช่วยได้ไหมชุบได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูชุบเดี๋ยวกูชุบ เตยชุบ
เห็นแล้ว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 
แล้วพี่เป่าปะโป่งกับไปชุบแป๊บซี่นะ
ทางวนวนกระโดดไปอยู่กระโดดเขาอยู่
โดนเขาเก็บมาโดนเขาเก็บสองอะไร
เซโน่ตัวแรง
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวโดนก็คือโดนเป่าปลาโป่งเป่าปลาโป่ง
ไม่ไหวจริงนะไปปาโป่งงานวัดดีกว่าจริงอ่ะไม้ลงสีอะไรเมื่อวานใส่แว่นไม่หยุดวันนี้แว่นแตกไอ้จุกวันนี้แว่นแตกไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อวานใส่อุ้ย
เอาเอ้ยเอา
สัตว์เลย
ไอ้ไม่ได้
สี่ไล่หลัง
ไม่ดูคนเลย
เออ
เคพี่สมอ่ะ
โอ้ย
ไม่ห่อห่อเป็นไรเคสไปอยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขากำลังเสริมหลังคุกหน่อย
วางไว้ตรงนั้นแหละไอ้สัตว์
โดนส้นตีน
วันนี้วันนี้วันนี้สัตว์วันนี้สัตว์วันนี้สัตว์ไอ้โชคฟรีแล้วโชคฟรี
เอาไอ้เหี้ยนี่
โทษที
โตไปควายเดินถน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 นเอาไอ้ควายไอ้เออ
กูแล้วไอ้เหี้ย
เหี้ย
แต่แต่มันเยอะมากนะ
มันไปไหนแล้วเคสอะเคสไปไหนแล้ว
ตัวเองเอาได้เนี่ยไอ้คอมไหว
เฮ้ยเคสมันไปไหนแล้วไอ้เจ๊กี้
เอาตรงนี้มาตรงนี้ตำรวจอยู่ไปตรงนู้นไปตรงนู้น
ไม่เป็นไรนะคุกตายก็ไปโรงพยาบาลพี่
เฮ้ยเคสไปไหนแล้วเคสอุ้มอ่ะ
รอดแล้วไม่ใช่หรอ
รอดแล้วหรอ
แล้วหลุดไปแล้ว
รอดแล้ว
หลุดไปแล้วรอดเหี้ยอะไรหลุดไปแล้ว
ไม่เจ็ดบาทมันรอดไปแล้วเจ็ดบาทคือไอ้เหี้ยเซอร์ไอ้จีโน่
พี่สมมั้งพี่สมเลยพี่สมโดนห่อไปเมื่อกี้
อ้าวพี่สม
ไม่แล้วทำไมไม่ไม่ไม่กดเคสอ่ะ
อ้าวมันไม่มีแล้วมั้งช่วย
นี่ไง เอฟ เอ็ม เจ เฮ้ยเป็นเคสเปนะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ตลอไล่อยู่เขาหน้าบ้าน
แต่เคสเรารอดไปเคสหนึ่งอะไม่เรียกผมก็โดนจับอ่ะ
ไม่ไม่แล้วห่อศพเราหมดยังห่อศพเราอะ
เหี้ยพี่สมโดนไอ้เหี้ย
สมหมดแล้วตะกี้ช่วยแล้วห่อศพเคสหน้าบ้านเมื่อกี้แล้วมันห่อพี่สมไปแทนเป็น
เฮ้ยลุงมายังวะตะแก่มายังวะยังไม่เห็นได้ยินเสียงในวอลเลย
อยู่ไหนพี่ยูอยู่ไหนอ่ะ
บ้านมันหน้าบ้านมัน
ตะแก่
ถนนเส้นหน้าบ้านมันเลยเออแตกอีกแล้วมั้งตำรวจ
เล่นเฟซอีกยันเช้าเลยมั้งกูว่านะ
ใครอ่ะ
เล่นเคาน์เตอร์ยันเช้าเลยมั้งไม่เอาแล้วมั้งจีดีอ่ะซื้อมีดมาสามแสนอ่ะ
สวยโจสวยโจสวยโจโอ้โห
อ่าไอ้จุกเล่นโคตรดีไอ้จุกเล่นดีจริงไอ้จุกเล่นดีจริง
บอกบ้านบัมบอก
เหี้ย
มาแล้วไรอยู่ไรอยู่
บอกบ้าน
จุกคอนมั่วเลยเหี้ยไม่มีมันอยู่ในนี้เลย
ไอ้เหี้ยจุกไม่ถึงใหญ่เลยตะโกนก่อนเลย
ชมพูจัน
ดีคอมั่วนะ
เฮ้ย
มั่วงานเลยสัสเขาจริงจัง
มันไม่เอาพี่มันอาจจะได้กับใครอยู่อ่ะเออ
พาไปเซิร์ฟดิ
เออ
โอเคโอเคกูเชื่อมึง
มันอยู่กับรถใครหรือเปล่าดูให้ดีก่อน เฮีย
ขวามือเซิร์ฟไปไหนขวามือมันไล่อยู่
อ่า
ชิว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 
ไปทางบ้านฟาเตส
นี่ก็เกมเกม
มันมันมีญาติมันมันมีญาติมันมีญาติมัน
อันนี้โดนหลอด
สองคันนะ
เดินซ้ายมือซ้ายมือ
ไม่เป็นไร
ตำรวจ
ตำรวจเยอะตำรวจเยอะ
มันห่อไม่ได้แล้วยังไม่ห่อแล้วใจมันเสียแล้วมันไม่ห่อแล้ว
อยู่ไหนต่อ
ใจมันไม่ได้แล้วเฮียอุ้มไม่เออตะเคส
ไปทางไหนต่อ
เดิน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 เจ
ไอ้ไอ้จุกเสียงดังๆเลยเต็มเสียงดังๆเลยกูชงทีเดียวดับเลย ดูกูชนทีเดียวดับเลย
กูชนแล้วตอนนี้กูชนจริงเลยสัตว์กูสีฟ้ากูสีฟ้าเจ็บแล้วไอ้เหี้ยกูจริงกูชนจริงเจ็บเจ็บเจ็บด้วยเหี้ยเจ็บ
เอาดิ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 
โดนโดน
กูจะแรงกูจะแรงกูจะแรงจุกโก้จุกโก้จุกโก้จะมือจะโยจะโก้จุกจะมือนู่น
มีมึงไม่ชนะเลยนะไอ้เหี้ย
จุกจุกโก้จุกโก้จุกโก้
ผมชนนะผมชนนะชนนะ
คนที่ไหนมึงบอกกูด้วยดิ
อยู่ไหนพี่พี่จุกอยู่ไหน
อยู่ตรงไหนล่ะ
ล่วงรถไปแล้วดีแล้วเงียบเงียบ
อยู่ไหนพี่อยู่ไหน
เงียบเงียบดีแล้ว
อ่ะจอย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  ผมยิงแล้วผมยิงแล้ว
เกมแล้วรอดแล้ว
ไหน
พี่ชาลีโดนจ้า
เคสไอ้เหี้ย
พี่ชาลีโดนจ้า
อยู่อยู่ตรงเขา
สองตัว
บ้านฟาเตสเหมือนเดิม
มีวันออกไว้น้อง
อันนี้เดินดีกว่าพี่สมหายพี่สมหาย
กลุ่มใหญ่มันอยู่หน้าคุกนะ
ไม่เราลงคุกก่อนป่ะลงคุกก่อนป่ะ
กลุ่มใหญ่อยู่หน้าคุก
เออลงเกมลงลงกลุ่ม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 
ที่ติดคุกเว้ย
เออลงกลุ่ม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 
เออลงคุกดีกว่า
รีของรีของรีของเลยเป็นทะเลทรายดิไปดิ
เออ
รีของรีของไป
มามามาเลยกูมีกู
มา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 ไปใหญ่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 
อย่าพูดซ้ำได้ป่ะอย่าพูดซ้ำได้ป่ะเธอบอกแล้วมึงไปแล้วไงมึงจะมึงมึงมึงพูดซ้ำทำไมไอ้สัส
โอ้ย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 ครับมา
เรียกตอบอ่ะไอ้จุก
พี่จุกพี่จุกพี่จุก
ไอ้จุก
ไม่ได้อ่ะ
เป่าเป่าปลาโป่งเอามึงไม่หยุดเลยว่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่ไอ้เป่าปลาโป่งเอามึงไม่หยุดเลยว่ะมึงเอาหน่อยดิ ไม้บ้านลงสีเอาดิ
เปามีกระสุนบ้างไหม
ไอ้เหี้ย
เป้าผมขอกระสุนสักห้าแม็กได้ไหมพี่
ได้น้องได้
เธอก็โดนกันคุกไปนี่ไปนี่
อะไรโดนหน้ากูเหี้ยอะไรรีของกันนี่เพื่อนอยู่นี่
คุกนี้
ไล่ตัวที่โดนมึงไม่มารวมกับเพื่อนอะไรต่างเป็นไอรอนแมนไงไอ้เหี้ย
เออเหมือนเป่าปลาโป่งเลยนี่นี่เมื่อกี้ไปโดนเขาหนึ่งหนึ่งสามโดน
หนึ่งสามก็แย่
ควายหนึ่งสามไปให้พวกแม่งไปสู้เถอะไอ้สัตว์เหี้ย ไอ้เหี้ยบอกว่าหนึ่งสามกูชนะไอ้สัตว์มึงสู้กับพวกแม่งได้ไอ้เหี้ย
ก็มีไอ้แป๊บไอ้แป๊บพี่ไอ้เจ็ดไอ้เจ็ดแล้วก็พี่แล้วไปพี่ไปแพ้มัน
แล้วพวกหนึ่งสามเหี้ยอะไรสัตว์
ก็หนึ่งสามพี่หนึ่งสาม
เหี้ย
โดนลุมโดนลุมโดนลุมกูเห็นพี่ปาโดนลุมอยู่ตอนนั้นกูเห็นโดนลุมกูทำรถอยู่ เออกระโดดลมกระโดดลมไปจุกกระโดดลม
เอ้ยเจ๊อะไรเจ๊
เฮ้ยรีของให้พร้อมรีของให้พร้อมไฟใหญ่มันจะเอาเรามึงเชื่อกู
พี่ยูผมขอที่ชุบหน่อยพี่
เอ้ามีมีถุงแล้วนี่มีถุงแล้วนี่
กระสุนพี่กระสุนพี่
อ๋อกระสุนเหรอ
ทำไมคนเราน้อยจังอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ได้เอากระบอกอะไรกระบอกอะไร
ไม่ต้องค้าถุงมึงจะค้าทำเหี้ยอะไรเหี้ยจูกคนนี้ไม่อุ้ม
ไอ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 เอากี่อันเนี่ยเป๊ป
เอาเอาเลย
ขยันทำอะไรที่เขาไม่ทำไอ้เหี้ยเนี่ย
หนึ่งหนึ่งแปดสองของที่ชุบห้า
พี่โอมจะไปเอารถ
ไอ้เหี้ยพากูไปหม่งบ้านซาเวทแล้วก็ไม่รับชอบนะมึง
ใครขาดอะไรบ้างใครขาดอะไรบ้าง
ควายไม่ใช่เหรอวะ
ขาดขาดเคนอ่ะแต่ผมไม่อยากขอพี่เดี๋ยวผมไปข้ามโรงพยาบาล
เอาเลยมาเอาเลยไอ้เป๊ป
หน้าคุกไว้หน้าคุกไว้
ต่อไม่รีของให้เสร็จไปหมดเลย เราจะไปเดินทีเดียว
เอาอะไรอีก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 
กระสุน
กระสุนกระสุนพี่
อะไรไอ้ไอเดอร์พวกไอ้สปอร์ตไปไหนอ่ะ
สามสี่
ไม่รู้พี่ ไม่รู้เลยวันนี้
พวกอะไรอ่ะ
ผมไม่เห็นเลยพี่ไอเวทไอเวทผมไม่เห็นตั้งแต่เย็นเลยพี่
กระสุนเก้าสามสี่
มันน่าจะพักผ่อนมาพี่
เลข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 
ใครอาเธอร์
ไอเวทพี่ไอเวทครับพี่ไอเวทพี่
เลขครับเลขครับเลข
เก้าเจ็ดครับ
ไปรวมเนี่ยไปรวมเนี่ยกูจะไปตอมอกูจะเอาเอาที่นอนออก
ไม่มึงก็เอาติดไปเลยมึงเห็นคนเดียว
ไม่เห็นมึงนะกูไม่เห็นนะ
แต่กูเห็นนะกูเห็นเต็มจอ
ไม่เห็นพี่
ไม่เห็นเฮียอะไรกูเห็น
เออมึงก็ถือไปเลย ตัวไหลไอ้จุกตัวไหล
เฮียอะไรกูไม่เห็นเลยกูตอนนี้
ไม่เห็น
เออตัวไหล
สมชายจับ
เก็บไปถ่ายรูปเรียกมันทำเหี้ยอะไรล่ะ
อันนี้ตัวไหลหรืออะไรอ่ะ
ตัวเหม็นนะเนี่ยตัวเหม็น
ตัวไหนพี่
เสร็จยังเสร็จยังขึ้นขึ้นรถดีกว่าไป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 
คุณโดนระงับการใช้
ยังไงบินเกินพี่ แล้วสามพันหกกับพี่ยังอยู่ไหมพี่โจ
เฮ้ยทำไมคนเราน้อยจังวะคนอื่นไปไหนหมดวะ
วันนี้น้อยจริงพี่ตั้งแต่ช่วงไอ้นี่ละ
เออไม่ก็เนี่ยดูอยู่ดูอยู่เลเบลเนี่ยนิดเดียวเอง
เฮ้ยเพื่อนรวมไปดิเพื่อนเพื่อนไปไหนอ่ะ
มารวมเลยดิ
แล้วพี่เปาไปไหนทำไมเก่งอีกแล้วไปเก่งอีกแล้วไปไหนกันพี่เปาอ่ะ
ตรงนี้กูอยู่กับเป๊ปนี่แหละควาย
แล้วทำไมเขารวมกัน
เป็นเหี้ยอะไร
เออมารวมก่อนดิเหี้ยมึงมารวมก่อนดิตัด
พี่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 รวมก่อน
เคสในน้ำเนี่ยมันโดน
อะไรอ่ะ
เนี่ย
ไอ้มารวมดาวเทียมนี้มารวมดาวเทียมนี้ดาวเทียมดาวเทียมดาวเทียมหน้าคุกอ่ะมารวมดาวเทียมหน้าคุกนี้
มันมาไอ้เหี้ยอาแปดนี่พวกมันอาแปดอาแปดอาแปดไอ้เหี้ยอาแปดข้างหลังเราพี่เซิร์ฟ
หน้าคุก
อาแปดสีเทา
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวตีแม่งดิตัดเออเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
อาแปด
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยตัดเอาแม่งเลยเดี๋ยวเพื่อนมันมาเอาแม่งเลยหน้าคุกตีได้เว้ยมันอุ้มเราไม่ได้เอาเลย
รอบ่ารอบ่ไม่รอ
เอาเลยเอาเลยตีพวก
เจอหน้าคุกเจอหน้าคุก
บวกแม่งดิ
หน้าคุก
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลยหน้าคุกเนี่ย
ก็แตกเหมือนเดิมด้วย
นั่นน่ะ
ไอ้เซิร์ฟสะบัด
มารวมมารวมหน้าคุกแล้ว
เฮ้ยตีหน้าคุกเลยตีหน้าคุกเลยเนี่ยหน้าคุกเนี่ยเอาดิเอาดิลงเลยหน้าคุกเนี่ยลงเลยลงเลยตัด
สัตว์ตัวนี้สัตว์ตัวเดียวตัวเดียว
เฮียกูอะไรตัดเฮียเฮ้ยกูกูกูจุกจุกจุกโอ้โหกูหลบได้สัตว์กูหลบได้ตัวกูไหลตัวกูไหลโดนกูได้สัตว์
ไอ้สัตว์โง่ใช่ป่ะ
เอ้ยเหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยมึงมาเยอะๆดิคนอ่ะมึงมาเยอะๆดิไอ้สัตว์
พี่ดอนลันเว้ย
เหี้ย
เด็กเหี้ยไม่เจอกูไอ้สัตว์
เอาโดนนะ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 แล้วกูรู้กูโดนนะโอ๊ยโอ๊ย
ตายเพื่อนไม่ตายเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย เอาโดนนะเพื่อนกูสอนโดนนะโดนนะโดนนะ
ให้ให้
โอ้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ตีกูอยู่นั่นแหละไอ้หน้าไอ้เหี้ยไอ้สัตว์พ่อมึงเหี้ย
มาดิสัตว์
แม่งไม่ตีใครเลยสัตว์
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิเพื่อนดิเป็นเพื่อนดิเพื่อน
ไอ้เหี้ย ไอ้ข่วยเอ้ยไล่ตีกูหลังอานเลยสัตว์
เพื่อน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 ไม่เกิดเพื่อน
เพื่อนเลยเพื่อนเลย
แก๊งจนเพื่อนแก๊งจนเพื่อนดีเหี้ย
เลย
จุบกูดีเด้อ ไอ้เหี้ยนี่สัตว์
เว้ยเว้ยชุบพี่เซิร์ฟนะชุบพี่เซิร์ฟละ ก็มีแต่ผมนี่แหละพี่เซิร์ฟก็มีแต่ผมนี่แหละพี่พี่เซิร์ฟเอาง่ายๆเอาง่ายๆ
เอาต่อเลยต่อเลยต่อเลยสัตว์มันตีกันอยู่มั้ยน่ะ
ผม
เอาดิไปช่วยเพื่อนดิมันไม่เลิกไอ้สัตว์มันไม่เลิก
เออ
จับดิครับจับดิครับ
จับดิเออสวยยึดอาวุธยึดอาวุธไป
สวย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 
โคตำรวจดิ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 โคตำรวจไว้เดี๋ยวมันข้ามตำรวจเดี๋ยวมันข้ามตำรวจ โคตำรวจไว้โคตำรวจไว้
เฮ้ยช่วยเพื่อนหมดยังช่วยเพื่อนหมดยัง
โคมนะ
เฮ้ยเลิกแทงแล้วมึงบอกเพื่อนเราดิเลิกแทงดิเดี๋ยวโดนจับเฮ้ยมึงเลิกแทงดิ เลิกแทงได้แล้วมึงเลิกแทงได้แล้วเดี๋ยวโดนจับ
ตอน
ฮะเชื่อละฮะเชื่อละฮะ
โอ้ยเหี้ยโคตรสวยโอ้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 ย เอ๊ะ
ยอมเจ็บที่สัตว์ เหี้ยคุยคุยหงอยดิมึงไอ้เหี้ย
เนียนจัดอะเซิร์ชอย่างเนียนเซิร์ชอย่างเนียนอะเนียนจัด
เลิกถืออาวุธดีเลิกถืออาวุธดีเฮ้ยเจเคเลิกถืออาวุธ
เฮ้ยมึงให้กูหน่อย
เคเลิกถืออาวุธ
สวยเบ้ ที่เขายังไม่มาเตือนเว้ยตรงเนี้ยเขาเตือนตรงนู้นนี่ฮะ
เออไม่ได้ยินเลย มาตอนไหนวะ
กูก็ไม่ได้ยินนี่ครับ
อ่าได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
เออเพิ่งได้ยินนะเออเพิ่งได้ยิน
เฮ้ยต้องเขาเตือนแล้วเขาเตือนแล้วเพื่อนแป๊บแป๊บเฮ้ยแป๊บแป๊บเอาเขาเขาโดนเอาเขาแตกอ่ะเอ้าเขาแตกไม่หยุดเลยคุณตำรวจ
จับ
หยุดเลยครับหยุดเลยจับเลย
จับเลยจับเลย
ต้องจับแล้ว
เอาจับมาลง
เอาต้องจับแล้ว
ลงมาจับ
จับดิ
อะไรโอ้โห
โอ้คุณตำรวจจับดิ
ผมยังเห็นเลย
โอ้โห โอ้โห โอ้ โอ้ โห ได้
แหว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 โดนเพื่อนโดนยึดอ่ะเพื่อนหนูโดนยึดอ่ะเพื่อนหนูโดนยึดอ่ะแหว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  แหวเพื่อนโดนยึดอ่ะแหว
ไอ้โจ๊กไอ้โจ๊ก
คือว่าพี่ชายคือว่าพี่คือว่า
ขี้ไง
คือว่าพี่คือว่า
ขี้ไง
ใหญ่เลยสัตว์
จุกโป๊กูจุกจุกโป๊กู
ตีน้องตีน้อง
ไอ้เหี้ย
เอามาตัดเล่นไม่เท่ากูหรอกกระจอก
ถูก
เฮ้ย
ถูกเพื่อนถูก
พี่จะลิฟพี่จะลิฟพี่จะลิฟครับผมได้ลง
ไม่เจรจาครับไม่เจรจาครับยึดเลยครับยึดเลยยึดเลยยึดเลยครับ
เฮียเขากระโหลก
เหี้ยอะไรตัด
กระโหลกดูหน่อย
เหี้ยอะไร
เอามันโดนแล้วเหรอมันโดนจับ
ไหนเฮียเลสหรอไอ้สัตว์
แม่มันขับเมื่อกี้มันค้างมันค้าง
มึงแอกอะไรเนี่ยมึงแอกอะไรเนี่ยคนเขาขึ้นรถกันหมดแล้วเนี่ยมึงแอกอะไรเนี่ย
หาเองอยู่
แล้วกูไม่ได้แอคกูไม่ได้แอคกูหาไม่เจอ
ไอ้เหี้ยกูไม่ได้เหี้ยเหี้ยอะไร
ไม่ไม่กูไปดูแล้วมันก็ไม่ยอมกดเว้ยแล้วเพิ่งมากดเนี่ยตอนกูออก
โอ้ยอย่าอย่าอย่าอันอันอัน
เออมานะกูก่อนมาก่อนตามมา
ไหนกันมาลงก่อนดิมาลงก่อนดิอยู่ไหนกัน
ไปช่วยเคสใต้น้ำแป๊บนึง
โอ้ย
ไม่เป็นไรพี่
อาจารย์กู
อะไรนะอะไรพูดภาษาเหี้ยอะไรเนี่ยเอาไอ้ไอ้มาหน้าคุกมาหน้าคุกมาหน้าคุกมารวมหน้าคุกก่อนมารวมหน้าคุก
ไป